ในที่สุดก็ถึงวันนี้ วันที่ผมรอคอย วันที่ผมจะได้สู้กับคนที่เก่งที่สุดในโลกในเกมเบสบอลเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยนะครับผมฮะ สบายสบายนี่ฮะมีเต้นโชว์ด้วยตลกเหรอ ว้า ไอ้บูแกนบูแกนบูแกน บูแกนไอ้ยา กูยอมกูยอมเรามาโหดเกินมาห้ามใช้ skill พี่ใช้ได้คนเดียวฮะกูเอาเปรียบขนาดนี้มันจะไม่ชนะได้ยังไงวะ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมในที่สุดก็ถึงวันนี้ วันที่ผมรอคอย วันที่ผมจะได้สู้กับคนที่เก่งที่สุดในโลกในเกมเบสบอลใช่ครับทุกคนวันนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่งกับน้องเจ้าของ ไอ ดี ในคลิปที่ผ่านมานะครับทุกคนที่มีสกอร์ค่าสูงสุดในเกมเบสบอลนะครับผมเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยนะครับผมฮะที่มีสกอร์ชนะสูงถึง หมื่นสามพัน ไอเคแค่สิบน้องแกล่อไป หมื่นสามพัน นะครับผมนะแล้วดูสกอร์ผมไลท์สามสิบห้าแต่ผมกล้าครับจำไว้ครับทุกคนจงก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองซะมาก่อนจะไปสู้กับน้องแกเราคงต้อง warm กันหน่อยเออจะได้ไม่เขินอายเอานะครับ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  ฮึบ เออจะได้ไม่เขินอายเอานะครับ ชิบหายแล้ว และตอนนี้เราก็อยู่กับอันดับหนึ่งของโลก ไหนแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะทุกคนเลซี่เนโกะเองนะคะ อดีต top หนึ่งของโลกค่ะ ฝากตัวด้วยนะคะ
เชียโคตรตึงโคตรตึงเฮ้ยมีธงประเทศไทยด้วยเอาวะเอาวะอันนี้ชื่อชื่อเล่นชื่ออะไรนะพี่จะได้เรียกถูก
ชื่อพลอยค่ะ
อ่าโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพี่พี่เรียกว่าพลอยเลยละกันเฮ้ยเอาวะเอาวะมันมันมีมันมีอะไรที่โชว์แบบว่าเราคืออันดับหนึ่งไหม
มีค่ะ ปัจจุบันมี top สิบ
อ่าอันนี้อันนี้มันเคียวเคียวอันนี้แปลว่าอะไรเฮ้ยมันมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย เชี่ยโคตรเฟี้ยวแบบสไตล์แบบโจโจ้เลยไอเคียวเคียวนี่แปลว่าอะไรอ๋อเป็นแชมป์เป็นแชมเปี้ยนเหรอเป็นแชมเปี้ยนเหรอแล้วอันอันไหนนะที่เราเราเคยโชว์ให้พี่เห็นว่าเนี่ยมันคือดาบอันดับหนึ่งแล้ว
หายไปแล้วอ่ะ
ฮะหายด้วยเหรออ๋อคือถ้าเราหลุดอันดับหนึ่งไปดาบมันจะหายเหรอ
ตั้ง top หนึ่งเท่านั้นนะคะ
อ๋อดาบถึงจะอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ครับทุกคนครับน้องเขาเคยมีดาบอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับผมก็คือถ้าไม่ได้อันดับหนึ่งดาบใบนี้จะไม่มีอยู่ในดีเลยนมนี่ครับโคตรตึงตึงจัดตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยนี่แล้วก็มีนี่ด้วยนี่ วี ไอ พี hashtag หนึ่งนะทุกคน Oh my god the on top of leaderboard โคตรตึงโหดจัดอันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยว่าเราเล่นเยอะขนาดไหนเราถึงกลายเป็นอันดับหนึ่งของโลกได้
ทั้งวันเลยอะค่ะ
ทั้งวันทั้งวันดอก
ทุกวันด้วย
ทั้งวันทุกวันด้วย
ใช่ค่ะ ว่างก็แบบเล่นเลยอะค่ะแล้วก็เล่นตั้งแต่เปิดเกมด้วยค่ะ
ทุกคนดู
ก็เลยได้ top หนึ่ง
อ๋อเล่นแต่เปิดเกมด้วยเนี่ยนี่สินะผลของการพยายามอารมณ์เหมือนแบบกอเลียอันดับหนึ่งอะทุกคนดูคะแนนน้องเขากับผมดิ เห็นแล้วอายชิบหายอันนี้น้องเขาจะน้องเขาก็จะเขินๆเลยนะครับทุกคนว่าคนทั่วไปปกติอ่ะมันไม่มีใครมาเปิดไมค์นั่งคุยกับกล้องหรอกนะครับผมมันบ้าครับ <laughs> พูดคนเดียวมางั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มการประลองหนึ่งหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับผมลุยนะพร้อมนะโอเคงั้นแต่ว่าผมต้องเอา skill ที่แบบใส่สุดตั้งแต่แรกเลยอันนี้เราใส่สุดได้เลยนะไม่ต้องอ่อนให้เออโอเคค่ะไปแล้วครับไปแล้วครับพี่พร้อมแล้วครับเฮ้ยอะไรอ่ะยิงเกลือออกมา ดูซิว่าน้องเขาจะมีฮาคิรุนแรงขนาดไหนครับเอาแล้วนะ อึ๊บ แล้วกูดึงมันดึงไปก่อนเลยจังหวะเอ้ยเชี่ยเขาสามารถต่อต้านการพูได้ ขอตีลองเชิงตีลองเชิงตีลองเชิงก่อน เออ เมื่อกี้ทุกคนเห็นปะบอลเป็นอย่างเงี้ย บอลมันย้อยอย่างเงี้ยเชี่ยน้องโหสัตว์ผมต้องใช้ดาบที่จัดการ เอ เค เค แบบอยู่มันนี่กูเปรียบเทียบน้องกับ เอ เค เค แล้วนะ เออสบายสบายแหมมีเต้นโชว์ด้วยตลกเหรอ ตลกเหรอ เฮ้ย reflex เมื่อกี้นี่ผมบอกเลยนะว่ามันกันยากมากทุกคนมันต้องแบบวัยรุ่นมากๆเลยนะเหมือนมีความเตรียมตัวเตรียมพร้อมตลอดเวลา มา โตโตเร็ว เออไอพวกนี้มันเก่งกับ skill ไงเราเข้าไปใกล้ไงมาดิ มาดิ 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 เฮ้ยบูเกนบูเกนบูเกน บูเกนไอ้ยา กูดูบูเกนไอ้เชี่ยได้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 บูเกน นี่สินะความรู้สึกของคนที่โดนบูเกน มา มา ว้า เก่งจังวะทุกคนนี่ไปเล่นมาประมาณสี่ห้าตาผมไม่แบบไม่มีโอกาสชนะน้องแกสักรอบเลยนะแต่ผมว่าภูชนะได้เชื่อผมมั่นใจในตัวผมหรือเปล่ารอบนี้ผมพูดเลยผมชนะ น้องเขาตีย้อยตลอดเลยทุกคน โดนพูไปดิโดนพูไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมว่า skill เดิมน่าใช้ไม่ได้ละเฮ้ยนี่นี่มูเกนปลอมมูเกนปลอมมูเกนปลอม skill นี้นะทุกคนนะครับถ้ากดใช้แล้วนะเออเราจะสามารถใช้มูเกนแบบเล็กๆน้อยๆได้นะนี่เห็นไหมเห็นไหม โอเคลืมบอกไปว่ามันระยะมันสั้นนะ เปลี่ยนดีกว่า เฮ้ยยังกันได้อีกเหรอ ไอ้เหี้ย เฮ้ยเขาตีบนย้อยตลอดเลยว่ะอ้าว อันนี้ผมควรนับไหมควรนับว่าเป็นชัยชนะของผมไหมผมว่าถ้าผมสามารถใช้ skill swap จังหวะตรงเป๊ะได้เนี่ยผมว่าน้องเขาไม่มีทางกันทันเชื่อผม ตีย้อย เยเดอร์กินมาตีไปคนเดียวเหรอพี่ก็ตีไปน้อง พี่ก็ตีไปน้อง นี่กูใช้ skill ฆ่าตัวเองหรือไงวะใบแล้วดึงเขามาสู้ตัวตัวเออดูก็รู้ทรงเนี้ยอันดับหนึ่งเพราะกด skill ไม่มี skill จะขนาดไหนเชียวโดนกูแน่ ฮะ ไม่มี skill จะขนาดไหนเชียว ฮะ มันชิงใช้ skill ก่อนผมยังไม่ได้กดเลย เออ กูยังไม่ได้กด skill เลยอ่ะกูต้องกดเร็วๆเลยใช่ไหมอ่ะเจอปุ๊บกูใส่เลยใช่ไหม มาดิ มาดิ ลูกไม้เดิมๆมาใช้กับพี่ไม่ได้หรอน้อง มันจะอ้า เอาใหม่มาห้ามใช้ skill พี่ใช้ได้คนเดียวฮะกูเอาเปรียบขนาดนี้มันจะไม่ชนะได้ยังไงวะเออ เออ บูเกนไม่ใช่บูเกนผู้วิดไม่ใช่บูเกนผู้วิดไม่ใช่บูเกนผู้วิดยาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดูก็รู้เมื่อกี้น้องเขาเอาจริงแบบสุดชีวิตแล้วแต่เขาต้านทานพลัง อี ไอ ผมไม่ได้ไง แล้วก็เปิดไปก่อนเลย ผมเกลียดไอ้พวกกระโดดแล้วแม่งตีมัน ตียากจังวะ เฮ้ย มาขออีกรอบแบบเอาจริงไอเคขอยืมพลังมึงหน่อยนะพลังโล่ หมาหมา เรียบร้อยไอเค skill มึงทำหาอะไรไม่ได้เลย เออเฮ้ยทุกคนเกลียดการกระโดดว่ะกระโดดกระโดดแล้วแม่งหน่วงว่ะเออเข้าใจปะมันโดดแล้วมันหน่วงมันหน่วงมันหน่วงได้มึงอยากโดดใช่ไหมได้เจอกูกูจะโดดไปให้สูงกว่าด้วยพลังของแพลตฟอร์ม โดดเหรอ โดดเหรออ้าวแล้วกูลงมาทำไมเนี่ยกูลงมาทำไมถ้ากูลงแล้วกูจะใช้ skill นี่ทำไม เราโต้ตีโต้ไกลเหรออยากรู้ว่าน้องเขาจะรับ speed ได้ขนาดไหนเออ เออ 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 อ่ะ ใช่ครับน้องเขารับได้กูรับไม่ได้ ไม่พูดนะผมขอไม่พูดละ นี่สินะความเอาเปรียบนี่ มาดิมาดิมาดิโดดเก่งเหรอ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  เรียบร้อยย่า เจอวิชาดวงของมูเกนเข้าไปหน่อยมาผมว่าสามตาห้ามใช้ skill ทั้งคู่เลยเออหนึ่งหนึ่งตัวเปล่า หนึ่งหนึ่งตัวเปล่าแบบไม่ใช้ skill เลยสามตาตัดสินไปเลย แล้วกูจะไปโดดตามน้องก็ทำไมวะ ทุกคนเชื่อผมว่าผมโดนออร่าน้องเขาอะมันมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนแบบไม่ว่าเราจะเล่นมุกไหนเล่นท่าอะไรเขาก็ยังกันได้หมดอะเข้าเข้าใจเข้าใจ feel ป่ะมันแบบมันเกิดความที่แบบตีงี้ก็ไม่ได้ตีงูก็ไม่ได้ตีงี้ก็ไม่ได้ กูเกลียดบอลหน่วงชิบหายเลยมันมันมันเหมือนเตะไซโค้งอะทุกคนเข้าใจหรอปะ เฮ้ยคือผมจะพูดยังไงดีอะเขารู้ว่าเขาต้องใช้ท่าตีแบบไหนในการฆ่าผมอะเข้าใจปะเหมือนพอไกลเขาก็ตีให้มันบอลมันโด่งพอบอลมันโด่งมันตียากมันแบบเนี้ยแล้วมันก็ค่อยฟุบเข้าใจปะปกติถ้าตีปุ๊บเนี่ยผมตีโต้เลยละมันแบบฟุบปุ้งแล้วฟุบปุ้งพอเขาผมเข้ามาใกล้เขาก็ตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอใกล้เกินปุ๊บเขาก็ตีปุ๊บปุ้งเรียบร้อยเทคนิคโคตรเกินแล้วแม่งรู้จุดปีทุกจุดเลยมั้ยเนี่ย กูยอมกูยอมเดี๋ยวไปดูแบบนัวๆกันว่าน้องเขาจะโชว์ความโหดได้ขนาดไหนอ๋อแล้วลืมบอกไปนะครับทุกคนตอนนี้น้องเขาเป็นอันดับสิบของเซิร์ฟนะครับบ้าไปแล้ว มามาดูกันว่าการเล่นแบบตะลุมบอลน้องเขาจะเก่งขนาดไหนอาจจะเก่งแค่ตัวตัวก็ได้จริงปะ เฮ้ยเอาว่าน้องเขาเริ่มก่อนเลยวะ แตกไปหนึ่งเอาบอลมาผมละโอเค เราแอบแอบลักไก่ไปตีน้องเขาได้ปะแบบทำเป็นเหมือนแบบอยู่ด้วยกันแล้วก็ซัดน้องก่อน ดอกบอลไปเถอะดอกบอลไปเถอะแกยังไม่รู้ชะตาชีวิตตัวเองใช่ไหมตลกไปตลกไปเดี๋ยวโดนแน่ พัว กันโอ้โหไอ้ระเบิดบราซิลนี่แม่งเท่เลยแก เอ้าตายเฉยเฮ้ยแต่ว่าที่ชนะผมสิบกว่าตาแม่งฟุกนี่ว่ะ เรียบร้อยใจร้อนอันดับหนึ่งครับผม เยียโตโคตรตึงโคตรตึงโคตรตึง เฮ้ยเฮ้ยมีคนใช้แยกแยกล่างว่ะ โอ้โหจะทำไมมันแหลกขนาดนี้วะเนี่ย มีคนนึงซ่อนอยู่ โอเคแก ได้กลับมาตัวตัวกับฉันอีกหนึ่งรอบแล้วนะน้องพลอยบูเกนเอาอะเอาอะเอาอะ ฮะ ทำไมอาวุธเปลี่ยนไปเรื่อยๆวะทำไม skill พี่เปลี่ยนอ๋อโหมด Random Ability เออรู้สึกว่าผมนี่ก็ถือว่าปรับตัวเร็วเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ขนาด skill เปลี่ยนยังแบบยังตึงอะครับ นี่กูตีน้องก่อนเลย ผมว่ามันต้องมีสักคนหนึ่งที่แม่งทำให้ห้องแหลก นั่นไง นั่นไงไอ้นี่เผลอไม่ได้เผลอแล้วแม่งซัดกูเลย โอ้โหและเรียบร้อยครับน้องก็เป็นแชมป์เชี่ย skill แต่ละ skill นี่แม่งยีโยนตีนมากเลยนะแล้วรอบนี้ผมเอา skill หัวกะโหลกมาเอาเก็บ passive เอา โอเคมา stack หนึ่งมา ดูทรงแล้วผมว่าผม stack เดียว นี่เรียบร้อยอุ้ยเมื่อกี้แค่จะลักไก่แอบตีขึ้นไปหน่อยโอเคสอง stack มาผมว่าผมทำผมทำได้นะผมทำไปยืนใกล้ๆแล้วผมจะตีขึ้นไปลักไก่แน่นอนเชี่ยโลกมันโกงสังคมมันเหลี่ยมครับเหลี่ยมได้ต้องเหลี่ยมครับแต่ต้องรอบอลมาเร็วๆก่อน กูว่าส่งนี้กูน่าจะโดนเล่นแทนแล้วนะกูไปดีกว่า อันนี้มันอะไรวะเนี่ยโอ้โหสวยครับมา ตัวตัวอีกหนึ่งรอบว้าวว้าว ว้าวไอ้เดินกลางภูเก็ตไอ้ยา พี่รู้นะว่าภูเก็ตมันทำอะไรได้ตามใดที่พี่ไม่สู้ในระยะของน้องน้องก็ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก อะ กูเกลียดบอลโย กูเกลียดบอลโยเนี่ยทุกคนแพ้ตลอดเลยอ่ะมาตาสุดท้ายด้วย Excalibur ฮะ Excalibur แหมเกิดมาเอา skill Force ที่ผมด่าว่ากากที่สุดจะเอา skill มาหักหน้าพี่อย่างนั้นเหรอโทษนะดาบของพี่เนี่ยมันใหญ่ ที่ผมเพิ่งหันมาเห็นหน้าตัวเองทุกคนหัวอย่างฟูเจออะไรแบบนี้กูเครียดเครียด อันนั้นแน่นั่นแน่ skill นี้เนี่ยบอกเลยว่ากระจอก Excalibur หนึ่งครั้งต่อหนึ่งคิวสินะ เออไม่ใช่แค่หนึ่งคิวนะสามคิวไปแล้ว นั่นไง แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะ skill Force ก็คือ Excalibur พี่มันใหญ่เกิน Force มันผลักไม่ได้อ่ะครับ อึ๊บ อึ๊บ Excalibur เฮ้ยใช่ปุ๊บแบบตีทะลุอ่ะกูไปจองก่อนแล้วไงวะเนี่ยเออแล้วไงอ่ะฟอนแล้วไงอ่ะฟอนแล้วไงอ่ะ ฟอนแล้วไงอ่ะ ฟอนแล้วไงอ่ะ โอเคผมพอจับเทคนิคแล้วถ้าบอลตรงเราต้องกดทันทีเลยทุกคนแต่ถ้าบอลย้อยเราต้องรอมันปุ๊บเนี่ยเราค่อยพุ่งมาเห็นไหม กูยอมกูยอมเรามาโหดเกินเดี๋ยวเรามาแอบดูมุมมองของการเล่นของน้องครับทุกคนครับว่าเขาเล่นกันแบบไหนนะครับ มันชิลเกินอ่ะทุกคนดูดิดูดิมันนอนด้วยอ่ะมันเกิน ว่ามันเก็บหมดห้องอ่ะจริงๆเก็บหมดห้องจริงๆอ่ะ ตอนนี้ทุกคนหลอนหมดอ่ะไม่รู้ว่าไอคนในเกมเนี่ยมึงได้เปิดดูสกอร์ไหมว่าสกอร์ไอเนี่ยมันขนาดไหนนะ เชี่ยแม่งแบบมันฆ่าหมดห้องแล้วเนี่ย เออโอ้โหเรียบร้อยมึงคิดว่ามึงจะหนีจากอันดับหนึ่งของโลกอย่างนั้นเหรอมึงบ้าไปแล้ว โอ้โหเรียบร้อยเก็บหมดห้อง มันเอาเกินมันทำเรื่องที่แบบเหมือนยากให้ดูง่ายอะทุกคนมันชิลเกินอะ The first time I met someone on the ranking อ่าใช่ใช่น้องเขาติดแรงกันทุกคนนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมทุกคนนี่นี่อันดับสิบเห็นปะ เนี่ยลาดาซ่าสิบสี่ หมื่นสามเก้าหกหก win เป็นยังไงบ้างทุกคนสำหรับฝีมือของอันดับหนึ่งของโลกในเกมเบสบอลผมบอกเลยนะครับว่าคือตึงมากครับ อะไรมึงวะเนี่ยกูปิดคลิปอยู่ไอ้เหี้ยมึงมาเด้ากูได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ยกูยังท้อมึงเลย ใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรกับอันดับหนึ่งของโลกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคนยังไงวันนี้ลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณน้องอันดับหนึ่งของโลกมากนะครับผมที่มาเล่นด้วยกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย